ลูกค้าของเราที่เจอปัญหาผิวตามวัย จบปัญหาลงหรือว่ารู้สึกดี Super Whitening Agent นี่คือสารสกัดพิเศษนะที่ถูกจดสิทธิบัตรเอกสิทธิ์กับทางเกาหลี ทุกท่านไม่จำเป็นต้องจ่ายเดือนหนึ่งหลายพันเพื่อจะใช้เซรั่มจากฝรั่งเศสมีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะฮะเมื่อกาลเวลา ฆ่าเราไม่ได้ เมื่อ Rose Gold Le Oxi Whitening Serum นะฮะนำความสุดยอดจากประเทศเกาหลี มารวมกับความสุดยอดจากประเทศฝรั่งเศส รวมเข้าด้วยกัน และเจ้าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ Rose Gold มีสิทธิ์ขายเพียงผู้เดียวในประเทศไทยเท่านั้น และลูกค้าของ Rose Gold Le Oxi Whitening Serum จะได้สัมผัสและฟินกับความรู้สึกและผลลัพธ์นี้เพียงกลุ่มเดียวเท่านั้นนะฮะเพราะอะไรเพราะมันมีอยู่เพียงแค่ใน Le Oxi เท่านั้นนั่นเองนะฮะซึ่งสิ่งนี้ก็คือเจ้า White Garcinia หรือว่า Super Whitening Agent นี่คือสารสกัดพิเศษนะที่ถูกจดสิทธิบัตรเอกสิทธิ์จด patent กับทางเกาหลี เป็นสารสกัดหนึ่งเดียวในประเทศเกาหลีนะฮะที่มีความพิเศษแตกต่างจากสารสกัด whitening ตัวอื่นๆนะถึงขนาดได้เรียกว่าเป็น super whitening ที่ยิ่งกว่า whitening ปกติ และได้มีการวิจัยมีผลงานวิจัยจากแลบจากแหล่งวิจัยเรียบร้อยแล้วนะฮะว่าเจ้า Super Whitening Agent หรือ White Garcinia ตัวนี้นะฮะของสถาบันโคซีดไบโอฟาร์มนะฮะ เจ้าตัวนี้นะฮะจะทำให้ลูกค้าของเรานะฮะรู้สึกสัมผัสและผิวแลดูกระจ่างใสไวกว่า whitening จาก arbutin ถึง 10 เท่าด้วยกัน 10 เท่าฟังไม่ผิด และด้วยความพิเศษตัวนี้นะฮะ มันจึงกลายเป็นพระเอกในเจ้า Rose Gold Le Oxi Whitening Serum ที่จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหา และทำให้ลูกค้าของเราที่เจอปัญหาผิวตามวัย จบปัญหาลงหรือว่ารู้สึกดี รู้สึกแก้ปัญหาตรงจุดนะจากสารสกัดตัวนี้ เมื่อได้ฟังผลวิจัย เมื่อได้เห็นผลวิจัย เมื่อได้รู้ว่ามันสามารถช่วยลูกค้าเราอย่างไงได้บ้างนะฮะ ผมพลาดไม่ได้เลยที่วันนี้นะจะขอให้ลูกค้า Rose Gold เท่านั้น ที่ได้สัมผัสความฟินนี้เพียงผู้เดียว ต้องบอกว่าสารสกัดนี่ราคาแพงหูฉีกมากๆ แต่วันนี้นะฮะทุกท่านจะได้ใช้สารสกัดที่สุดยอดตัวนี้ใน Rose Gold Le Oxi Serum ในราคาเพียงแค่ 1,190 บาท ทุกคนคิดดีๆนะฮะว่าสารสกัดที่เป็นเอกสิทธิ์ของประเทศเกาหลีหนึ่งเดียวเท่านั้น ไปรวมกับเทคโนโลยี นวัตกรรมเซรั่มจากฝรั่งเศส มันรวมกันเป็น formulate ที่ไม่มีใครเหมือนและก๊อปปี้และคัดลอกเลียนแบบได้ เรียกได้ว่าเป็นเซรั่มระดับสากลจริงๆ เพราะอะไร เพราะรวมความสุดยอดของหลายประเทศนะวันนี้อย่างที่บอกครับว่าสารสกัดเจ๋งๆ มีได้จากทั่วทั้งโลก แต่เทคโนโลยีเกี่ยวกับเซรั่มมันต้องฝรั่งเศสจริงๆ เมื่อนำความสุดยอดมารวมกัน ทุกท่านไม่จำเป็นต้องจ่ายเดือนหนึ่งหลายพันเพื่อจะใช้เซรั่มจากฝรั่งเศส แต่ท่านได้ใช้ในราคาแค่ 1,190 ตกเดือนละ 595 บาทเท่านั้น และมีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะฮะ Rose Gold Le Oxi Whitening Serum นะฮะ เซรั่มที่จะช่วยบำบัดผิวของคุณ เซรั่มจากประเทศฝรั่งเศส เมื่อกาลเวลา ฆ่าเราไม่ได้